สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ nong franky กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา บัตรพระโน
อ้าวที่วัดไหน
ที่วัด
พิกุล
พิกุล
โสคันธาราม
โสคันธาราน
ธาราม
พระราม
ที่อยุธยา
ที่อยุธยา
ไปเลย
อยุธยามันต้องไกลนะ
ไม่ไกลหรอก <laughs> เห็นเปล่า
มีนกอยู่ด้วย
ยังไม่เรียก
หมวดเอาแค่ถึงก็พอไม่ต้องไป
เป็นไงดู
ครับผม
เป็นไงครับ
ดีครับ ดีครับดีครับ
ลงยัง
ลงแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหรุ่นนี้แล้วผมไว
<laughs>
ดูดิดูหมวดมันจะปัดดูดิไหมล่ะเนี่ยดูดิ โอ้โห
เขาเรียกว่าไขว่คว้า
นี่เยอะดีกว่าที่เสือ
เป็นรอย
ยาวไปเดิน เดินอะไรล่ะเดินสักรอบเดียวโอ้โหมันหนักรอบไปแล้วพี่กูเดินไปแกจะเดินไปไหนอยู่นู่น
ก็ การปัดทองรอบแรกก่อนนะครับ ลงมาทำไม
ยังบ่ทันได้ขึ้นครับ
อยู่บนหลังคาไม่ใช่เหรอที่ช่างเสาอะ
ยังครับยังไม่ไปครับ
ฮะ <laughs> ขอตัวนี้ก่อนนะเชิญสาธุเชิญเอาเลยเอาเลย
ครับผมครับผม
ปกติช่างเสาจะอยู่บนหลังคานะครับดูรับหน้าที่ทั้งหมดบนหลังคา คนเดียว
ครับ
<laughs> ปัดไป
ครับผม
คุณลุงแก้วสวัสดีครับ
มันคือ สวยสวย ไหนไม่เท่าอ่ะ อ๋อไม่เท่าอยู่ดีไม่เท่าโอเคสวัสดีครับ อ๋อนี่เด็กน้องหน้านี่
น้องนาฏค่ะ
น้องหน้าโตหนาขึ้นเยอะนะ เป็นแก๊งสามแม่ลูกนะครับจะว่างๆก็จะพาลูกมาวัดบ่อยๆ ซึ่งน้อยคนมากที่จะพาลูกมาเข้าวัด เขามีแต่ส่วนใหญ่จะหาแม่หาพ่อเข้าวัดใช่ไหมตอนตายแล้วอะ ใช่ไหม นี่ครับ
มาตอนนี้ดีกว่า
ไม่คนส่วนใหญ่ไง ปัจจุบันนี้แบบน้อยคนที่จะพาลูก เข้าวัดพร้อมๆกันพร้อมหน้า ไม่ต้องมานั่งเกาะโลงร้องไห้พาแม่เข้าวัดแมว
วันที่ยังมีแรง
ใช่ <laughs> ไอ้เสียชื่อนะ
จ้า
เอาโซนนี้สวยได้ไม่ต้องมาซ่อม
จ้า
งานต้องเก็ต ทำอะไรมาอ้วนเนี่ย กินอย่างเดียว
ไม่
เต้นด้วยเห็นบอกเต้นเยอะดิเต้นแล้วเหนื่อย
ใช่ค่ะเต้นเหนื่อยแล้วก็กินต่อ
ไอ้สวยไอ้สวยไอ้สวย นะครับ กี่ล้านวิวแล้วยอดวิว
ฮะ
กี่ล้านแล้ว
ของอันไหนครับ
เป็นของเราทั้งหมดอ่ะ
อ๋อยังครับ <laughs> ยังไม่ถึงแสน
เอาเลยเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาให้สวยเอาให้สวย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กี่วันแล้วครับ
จำไม่ได้เลยครับว่ากี่วัดครับผม
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
โอ้หมด10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้เป็นไงบ้างชีวิตครับก่อนที่จะมาอย่างเงี้ยชีวิตกับหลังที่มาอย่างเงี้ยชีวิตเปลี่ยนไปไหม
ก็ เออ ก็มันก็ดีขึ้นนะไอ้ที่ไหนคือว่าจะให้ดีทันตาเห็นมันไม่ได้
อืม
มันก็จะค่อยๆดีไปเรื่อยไอ้ที่ หนักก็จะเป็นเบา
อืม
อะไรทำนองเนี้ยฮะ
จิตใจเราเปลี่ยนไหมแบบเป็นคนใจเย็นเมื่อก่อนเป็นคน
ก็จะ มันใจเย็นขึ้นนะครับ
เมื่อก่อนบู๊ไหม
โอ้บูมากเลยเป็นคนใจร้อนสุดๆเลย
จริงอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผมเป็นคนใจร้อนสุดๆร้อนมาก
คือแบบผิดหูนี่ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ขึ้นทันทีเลยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างขับรถเนี่ย
เออ
บางทีใจร้อน ขับเร็ว
อืม
ใครช้าหน่อยก็เอาแล้ว จะขับอะไรอย่างนี้
เออ
ทำไม ขับแช่ขวา
เออ
อย่างเงี้ยฮะจริงๆจริงๆเขาก็ขับเขา เร็วปกติไอเราอะขับเร็วกว่า
<laughs> นั่นคือสมัยก่อน
สมัยก่อนและ
แล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้เขาไม่ไปเราก็ไปเลี่ยงไปอย่างอื่นนะไปทางออกไปทางซ้ายก็ได้หรือออกทางไหนก็ได้อะไรทำนองเนี้ย
อืม เราจะได้มาวัดได้อย่างสบายใจประมาณนั้นเนี่ย
ใช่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  เอาแบบมาแบบสบายใจกว่านี้ดีขึ้นจิตใจก็สบายขึ้นดีขึ้นมันเย็นขึ้นแล้วล่ะ
<laughs> อืม
เนี่ยด้วย
เดี๋ยวนี้ใครมาตะโกนท้าก็เอ้ยปล่อยเข้าไปหรือว่าต้องลงเลย
นะฮะ ก็ ไม่เป็นไรนะ ชาติก่อนเราก็บอกว่าชาติก่อนเราทำเข้ามามั้งอะไรนี้เขามาคืนเขามาเอาคืนนั่นทำนองนี้
อืม <laughs> สาธุสาธ
ครับสาธุครับสาธุครับ
ุ <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
กี่ปีแล้ว
รวม10 ปีแล้วครับ
ปีแล้วใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงบ้างชีวิต ก่อน
ก็
10 ปีก่อนนี่เป็นไงบ้างกับ10 ปีหลังที่มา เข้าวัด
อื
<laughs> ชีวิตเปลี่ยนไหม
ต่างต่างกันครับต่างกัน
ชีวิตหรือจิตใจหรือนิสัย
เออรวมกันทั้งหมดเลยครับเปลี่ยนไปเยอะครับตั้ง
<laughs> เมื่อก่อนเป็นคนยังไง
นะฮะ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็นะครับกินเหล้าเที่ยว
อืม
ครับสนุกสนานไปตาม ทางโลกเนาะพี่เนาะ
เออ เดี๋ยวนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเลิกกินเลิกเที่ยวแล้วก็อยู่บ้าน
เลิกเลยเหรอ
เลิกครับ
ฮะ ทำไม
มาเสาร์ที่ก็เข้าวัดครับ
อะไรทำให้คิดว่าเลิก
เออมันไม่มีประโยชน์อะไรเราคิดว่าเออมันไม่มีประโยชน์อะไรเนาะกินเหล้าใช้เงินเราไปกินนะเนาะมันก็
อืม
สิ้นเปลืองไปโดยไม่มีประโยชน์ไงทำลายให้ร่างกายเรามันเสียหายไปด้วยอะไรอย่างนี้ฮะก็เลยเก็บเงินไว้ทำบุญดีกว่าครับ
อืม อืม เอ็งโอ้โหสาธุขอบคุณ
<laughs>
มาซื้อสีซื้อทองซื้อ
ครับซื้อสีซื้อแปลงซื้ออะไรนะครับมาร่วมบุญกับพี่เขาครับ
อืม
ครับ
วันแรกวัดแรกเป็นไงบ้างที่ไปกลับบ้านนอนหลับสบายใจหรือว่า
วันแรกนะครับ อ๋อก็รู้สึกแปลกๆครับมันก็แปลกๆไปเราจะรู้สึกเองครับเราบอกไปมันก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
อืม
ลองทำดูลองนั่นดูตอนแรกก็ นะมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ลองทำดูครับทำดูแล้วรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกดีครับทำไปก็
อืม
ทำให้จิตใจเรามันนั่นลงอะไรเงี้ยให้มัน ซอฟต์ลงจากที่เราเคยโมโหร้ายเคยอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
มีความเมตตาขึ้นอะไรขึ้นมากกว่าเก่า
ได้เห็นพระสวยๆได้พระพังๆจนสวยขึ้นมาฮะ
ก็ดูแล้วก็มีความสุขก็ปลื้มปิติไปตามนั่นแหละครับที่ทุกๆคนเคยประสบกันนะครับ
อืม
นะครับ
โอเคครับสาธุครับขอบคุณครับ
ครับผมสาธุ